คล้ำสะสมโดนแดดนะคะ เกิดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ พวกนี้คือสิ่งที่ทำให้เราดูแก่กว่าวัย ตัวพึ่งเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการทาสกินแคร์อยากให้เราที่จะดูแบบผิวดี พอเราผิวดีเนี่ยเราก็ดูเด็กกว่าวัย โดยเฉพาะเรื่องความกระจ่างใสฝ้ากระเนี่ยตัวพึ่งเน้นเป็นพิเศษ อยากจะผิวดูดี ผิวดูกระจ่างใส ฝ้ากระดูจางลง จุดด่างดำดูจางลงนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลยฟาเซรั่มเซรั่มขวดฟ้าแก้ฝ้าค่ะ สารสกัดที่ใช้ก็เป็นแบบเวชสำอางนะคะ ก็คือเป็น active ทุกตัวที่คิดมาแล้วว่าลดทุกกลไกการเกิดฝ้า ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำบล็อกทุกกลไกการเกิด มั่นใจว่าสารทุกตัวที่เราเลือกมาใช้เนี่ยเป็นสารที่เห็นผลจริงในการยับยั้งการเกิดฝ้า และเราใส่เปอร์เซ็นต์ที่สูงพอที่จะยับยั้งการเกิดฝ้าได้จริงนะคะ พิเศษกว่านั้นนะคะ อยากให้ใช้ต่อเนื่องกันนะคะ เอาไปเลย 3 ขวดใช้ได้ 3 เดือนใช้ต่อเนื่อง 3 เดือนรับรองเห็นเลยแน่นอนว่าฝ้ากระจางลงนะคะ เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะ เอาไปเลยแพ็คนี้แนะนำนะคะ 3 ขวดจากราคาเต็ม 2,550 บาทนะคะ ลดเหลือเพียง 990 บาท